ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพร คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟัง รายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันพุธที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 7 ก็เลยมีสาระธรรมสั้นๆเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องสำคัญจะได้นำมาพูดคุย ให้ผู้ติดตามรับชมและรับฟังได้ติดตามกัน ชื่อเรื่องว่าความศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา ถ้าพูดถึงเรื่องของความศรัทธาหรือความเชื่อความเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะสังเกตว่าพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ที่มาทำบุญ ที่วัดก็ตาม หรือไปที่ไหนก็ตาม ส่วนใหญ่การไปทำบุญนั้นก็ไปด้วยความศรัทธา คือมีความเชื่อว่าทำบุญแล้วจะเกิดเป็นบุญเป็นกุศล เช่นทำให้ครอบครัวได้รับความสุขความเจริญ หน้าที่การงานต่างๆ มีความคล่องตัว เป็นที่รักของบุคคลผู้ได้พบได้ สนทนาพูดคุยด้วยอะไรต่างๆแบบนี้ นี่ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง แต่ว่าหลักความเชื่อในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่านก็ ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ความศรัทธาหรือความเชื่อนั้นเกิดจาก เหตุหรือปัจจัย4ประการด้วยกัน ภาษาธรรมะเรียกว่าประมาณหรือปมาณิกะสี่ หมายถึงบุคคลที่ถือประมาณต่างๆกัน คนในโลกผู้ถือเอาคุณสมบัติต่างๆกันเป็นเครื่องวัดในการที่จะเกิดความเชื่อความเลื่อมใส ก็จะมีอยู่4ประเภทคือ 1. รูปประมาณ หมายถึงผู้ถือประมาณในรูป บุคคลที่มองเห็นรูปว่าสวยงามสวดทรงดี อวัยวะสมส่วนท่าทางสง่าสมบูรณ์พร้อม จึงชอบใจเกิดความศรัทธาเลื่อมใสที่จะเชื่อฟัง ก็ต้องย้อนไปในสมัยพุทธกาล เวลาที่ พุทธศาสนิกชนไปฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คนที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าครั้งแรก ก็จะมองเห็นพุทธลักษณะคือรูปร่างของพระองค์นั้นมีความสวยสดงดงาม นั่นก็เป็นเพราะว่าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงมีพระรัศมีเปล่งปลั่งออกมาจากพระวรากายอยู่ตลอดเวลา เมื่อคนได้เห็นเพียงแค่รูปร่างจึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ก็เข้าในหลัก ความศรัทธาในข้อที่หนึ่งก็คือรูปประมาณ ถือประมาณในรูปของพระพุทธเจ้าเป็นต้น อย่างที่สองเรียกว่าโคสะประมาณ ผู้ถือประมาณในเสียง บุคคลที่ได้ยินได้ฟังเสียงที่เป็นเสียงสรรเสริญ เยินยอเกียรติคุณหรือเสียงพูดจาไพเราะ คนเหล่านี้เมื่อได้ยินก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส น้อมใจที่จะเชื่อ เช่นเดียวกันก็ต้องยกตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ เวลาพระองค์เปล่งเสียง พระสุรเสียงของพระองค์นั้นไพเราะมาก ยิ่งคนที่ได้ฟังเนี่ยฟังครั้งแรกก็จะรู้สึกว่ามันจับจิตจับใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เสียงที่เป็นเสียงแห่งธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสออกมานั้นก็ทำให้บุคคลที่ได้ยินได้ฟังนั้น นอกจากจะเกิดความศรัทธาเลื่อมใสแล้ว ยังทำให้บุคคลคนนั้นได้เข้าถึงธรรม เหมือนตอนที่พระองค์ประกาศศาสนาครั้งแรกตอนที่แสดงพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร พระองค์ก็แสดงให้โกณฑัญญะ วัปปะภัตติยะมหานามะอัสสชิได้ฟัง โกณฑัญญะน้อมใจตามพระสุรเสียงของพระองค์ก็ทำให้ บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลคือเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็จึงบอกว่าบุคคลเหล่านี้เมื่อถือประมาณในเสียง เรียกว่าโคสประมาณิกาหรือโคสประมาณเนี่ย ก็ทำให้บุคคลคนนั้นเกิดความเชื่อเกิดความศรัทธาเลื่อมใสได้ ประการที่สามโลขะประมาณ หมายถึงผู้ถือประมาณในความคล่ำหรือความเศร้าหมอง บุคคลที่มองเห็นสิ่งของเครื่องใช้ ความเป็นอยู่ที่เศร้าหมอง เช่นจีวรคร่ำๆเก่าๆเป็นต้น หรือมองเห็นการกระทำคร่ำเครียดเป็นทุกขกิริยา ประพฤติเคร่งครัดเข้มงวดขูดเกลาตน จึงเกิดความชอบใจ เลื่อมใสน้อมใจที่จะเชื่อ ก็เช่นเคยเหมือนกับพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันตสาวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสาวกที่ทรงจีวรเศร้าหมองก็เห็นจะเป็นท่านพระมหากัสสปะ บางคนเห็นท่านแล้วท่านทรงจีวรเศร้าหมองท่านประพฤติธุดงควัตรเนี่ย ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสว่าโอ้ พระอรหันต์ท่านนี้ท่านมีปฏิปทาที่เคร่งครัด ถือวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดอย่างนี้เป็นต้น หรือแม้ในยุคปัจจุบัน ท่านทั้งหลายก็คงจะมีความศรัทธามีความเชื่อเลื่อมใสในพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางท่านบางองค์ ที่ท่านปฏิบัติธุดงควัตรเช่นทรงจีวรที่เศร้าหมอง ปฏิบัติธุดงควัตรเป็นปกติเช่นเดินธุดงค์เป็นวัดอะไรแบบนี้เป็นต้น ก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในการประพฤติที่เรียกว่าเป็นความอุกฤษแบบนี้อย่างนี้เป็นต้น และก็สุดท้ายก็คือประการที่สี่เรียกว่าธรรมประมาณ คือผู้ถือประมาณในธรรม บุคคลที่พิจารณาด้วยปัญญาเห็นสาระธรรมหรือการปฏิบัติที่เป็นการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เช่นปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา จึงชอบใจเลื่อมใสน้อมใจที่จะเชื่อถือ ในข้อที่4ข้อสุดท้ายนี้ถือว่าเป็นข้อสำคัญ เพราะเราก็ต้องยกย่องเอาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตัวอย่างที่สำคัญ คนที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะเป็นพุทธสาวกหรืออุบาสกอุบาสิกา เทวดาพรหมทั้งหลายสัตว์นรกเหล่านี้เป็นต้น ก็ทำให้บุคคลที่ได้ฟังธรรมเหล่านั้น บรรลุธรรมคือมีความสุขความเจริญหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ถ้าจะเปรียบเทียบโดยการถือเอาประมาณทั้งสี่ข้างต้นที่ได้พูดมาแล้ว บุคคลสามจำพวกต้น ยังมีทางที่พลาดพลั้งได้มาก โดยอาจจะเกิดจากความคิดใคร่ถูกครอบงำชักพาไป ด้วยความหลงความงมงาย หรือบางครั้งบางทีก็ถูกพัดบนเบียนหรือติดอยู่ในแค่ภายนอกเท่านั้น ไม่รู้จักคนที่ตนเองได้พบได้เห็นได้สนทนาอย่างแท้จริง และไม่เข้าถึงสาระ ส่วนผู้ที่ถือธรรมเป็นประมาณในข้อที่สี่ จึงจะถือว่าบุคคลนั้นรู้ชัดคนที่ตนได้คบหาพูดคุยอย่างแท้จริง ไม่ถูกพัดพาไป เรียกว่าเข้าถึงธรรมที่ปราศจากสิ่งครอบคลุมเป็นต้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณสมบัติครบถ้วนทั้งสี่ข้อ เฉพาะ3ข้อแรกทรงถือแต่พอดี จึงทรงครองใจคนทุกจำพวกได้ทั้งหมด คนที่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วที่จะไม่เลื่อมใสนั้น หาได้ยากอย่างยิ่งท่านทั้งหลาย ฉะนั้นในชั้นอรรถกถา จึงมีการเรียกบุคคลสี่ประเภทนี้ว่า รูปปมาณิกาบ้าง โคสัปปมาณิกาบ้าง โลขปมาณิกา และธรรมปมาณิกาบ้างตามลำดับ นี่ก็คือความหมายของคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็จะมีความศรัทธาเลื่อมใสในลักษณะหรือคุณลักษณะพิเศษทั้ง4ประการที่ได้กล่าวมาแล้ว เอาละการพูดคุยสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา คิดว่าท่านทั้งหลายคงจะได้ประโยชน์จากการฟังสาระธรรมในวันนี้ ไม่มากก็น้อย ธรรมะสวัสดี